สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Madu Tarot ในวันนี้เราจะมาทำนายท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ โดยเราจะทำนายตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เรามาดูกันว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมนะครับว่าการทำนายนี้เป็นเพียงการเสี่ยงไพ่ทายดวงเท่านั้น มาติดตามกันเลยครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงปักหลังเดือนกรกฎาคมนี้ ไพ่ที่ออกมาใบแรกได้ไพ่สองดาบ ใบที่สองได้ Emperor นะครับ ใบที่สามได้สองถ้วย แล้วก็ใบที่สี่ได้เก้าเหรียญนะครับ เหตุการณ์และเรื่องที่ชาววันจันทร์เนี่ยจะเจอกันก็คือตัวท่านเองเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการอยู่ระหว่างการตัดสินใจกับเรื่องราวต่างๆ บางท่านอาจจะมีความวิตกกังวลนะครับว่าตัวเราเนี่ยจะตัดสินใจถูกไหมเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ มีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้น ตัวท่านเองเนี่ยจะต้องเข้าไปรับหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆ อาจจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้างานหรือว่าอาจจะเป็นงานเฉพาะกิจที่เราเนี่ยถูกแต่งตั้ง แล้วก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับเป็นหัวหน้านะที่ต้องมาดูแลลูกทีมหรือดูแลโปรเจกต์แล้วเราเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับ ในช่วงเวลานี้เนี่ยต้องยอมรับว่าตัวท่านเองเนี่ยจะต้องทำงานหนักเลยนะ มันจะมีอยู่สองสิ่งที่ที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราจะไปทางไหนเหมือนกับต้องต้องเลือกอะมีเส้นทางสองทางให้เลือกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องรู้จักที่จะพบปะผู้คนสอบถามผู้คนแล้วก็ไปสานสัมพันธ์ เพราะว่ามีไพ่สองถ้วยเข้ามาเกี่ยวข้องจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสานสัมพันธ์ ถ้าท่านได้เป็นหัวหน้างานหรือได้รับงานใหม่ๆที่ท่านต้องมีอำนาจในการจัดการเนี่ยจุดสำคัญก็คือตัวท่านเนี่ยต้องไปทำความรู้จักลูกทีมนะครับ ไปทำความรู้จักกับลูกค้า หรืออะไรก็แล้วแต่ให้ในเรื่องของการสานสัมพันธ์ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าตัวท่านเนี่ยการเป็นหัวหน้าตรงนี้การทำงานใดๆเนี่ยตัวท่านจะเรียกว่ามันจะมีผลกระทบอะกับคนหลายๆด้านท่านต้องตัดสินใจให้รอบคอบโดยใช้ข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ ตัวท่านเองอาจจะต้องไปดำเนินการอะไรที่เป็นลักษณะของการจัดสมดุล เช่น ลักษณะงานของตัวท่านที่ท่านได้รับมอบหมายเนี่ยมันมีความ ไม่สมบูรณ์ไม่เพียบพร้อมนะครับ unbalance เนาะเราต้องไปจัดให้มัน balance ขึ้นสมดุลขึ้นนะครับแล้วก็กระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยตัวท่านเองนะ เรียกได้ว่า มีความสำเร็จนะถ้าแต่แต่ต้องบอกก่อนว่าต้องทุ่มเทมากๆนะครับต้องทำการบ้านหนักแล้วก็มีความสำเร็จนะครับในเรื่องของ การทำงานต่างๆตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยการสานสัมพันธ์แล้วก็ตัวท่านเนี่ยต้องตระหนักถึงคุณค่าในตัวเองนะครับอย่าโยนงานอย่าเกี่ยงงานรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบ แบ่งสรรปันส่วนจัดกระจายการทำงานให้ดีในเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนี้เนี่ย ไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่จะเป็นช่วงของการจัดสมดุลครับท่านต้องกลับไปย้อนคิดดูว่าการเงินของท่านเนี่ยที่ผ่านมามันมีกำไรขาดทุนยังไงการลงทุนล้มเหลวหรือเปล่าอะไรขาดทุนไหมก็ต้องรู้จัก ปรับสมดุลนะถ้าใช้จ่ายเยอะก็ลดเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยลงไปบ้างนะครับจะเป็นช่วงเวลาของการจัดสมดุลนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะได้ใช้เงินเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการสานสัมพันธ์นะเช่นพาไป เที่ยวพาไปทานเลี้ยง เลี้ยงส่งเลี้ยงรับอะไรพวกนี้นะครับมีโอกาสสำหรับชาวที่เกิดวันจันทร์ ในด้านของความรัก ความรักในช่วงนี้เนี่ยตัวท่านเองนะ เป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องใช้ ความรู้สึก ตัดสินใจ นะครับสำหรับคนที่กำลังพูดคุยกันอยู่ในห่วงเวลาเนี่ยท่านจะต้องเรียกว่า ไปถามใจตัวเองอะว่า คนที่เรากำลังสนใจอยู่เนี่ยตกลงแล้วเขามีความชัดเจนกับเรามากน้อยแค่ไหนเราต้องไปกลับไปทบทวนเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ว่าอย่าลืมนะอย่าลืมอย่างอย่างหนึ่งว่าอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งมากเกินไปนะครับอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งมากเกินไปเราลองดูความสัมพันธ์ว่าคนที่เราสนใจเนี่ยเขามีท่าทีที่ดีกับเราหรือเปล่าถ้ายังไม่มีท่าทีที่ดีเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนไปก่อนยังไม่ต้องไป เร่งเร้ามากนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านควรจะให้เวลากับคนรัก แล้วก็ ทำให้มีเหตุการณ์ที่มันมีกิจกรรมมีความสุขร่วมกันนะครับไปเที่ยวไป เติมเต็มชีวิตนะครับควรจะเป็นช่วงเวลาที่ดีๆนะฮะ ก็สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ก็มีเพียงเท่านี้ครับ